เดี๋ยวนี้จะอยู่คอนโดมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง วันนี้จิ๊บจะพาไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะ
สวัสดีครับโดโดจาก Wealthiness Estate นะครับ
วันนี้เราสองคนนะคะมาอยู่โครงการคอนโดคอนโดหนึ่งค่ะ ซึ่งมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาสำหรับที่อยู่อาศัยนะคะ
ในห้อง
มาให้เราใช้ได้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สะดวกสบาย
สะดวกสบายมากขึ้น
ใช่ ปกติแล้วเทคโนโลยีที่มาใช้ในคอนโดที่เราคุ้นชินกันดีก็จะเป็น digital door lock อันนี้
Digital Door Lock
basic ไปเลยแล้วก็มีอะไรอีกบ้างคะ
ใช่ครับ จริงๆ ตอนนี้หลายๆ โครงการก็จะมี Automatic Parking นะครับก็ช่วยเพิ่ม
อืม
สัดส่วนในการจอดรถของคอนโดได้ค่อนข้างเยอะเลย
ซึ่ง Automatic Parking นะคะ มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย บางคนรู้สึกว่าข้อดีคือได้พื้นที่ในการจอดรถเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ข้อเสียก็คือรู้สึกถึงเรื่องของความปลอดภัยจะปลอดภัยจริงไหม หรือถ้าลืมของในรถอาจจะเป็นประจำเลย
และช่วงที่ ค่อนข้างเป็น peak time ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยเราจะรอนานกันหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไอคอในการจอด auto parking ก็จะมีแค่ประมาณ 3-4 นะคะ
3-4 คอก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ใช่ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าช่วงเวลาต้องเผื่อเวลาในการที่เอารถลงมาด้วยนะคะแต่ทีนี้เรื่องนี้เราว่ามันธรรมดาไปแล้ว
ด้วยครับผม
เรามาพูดถึงเรื่องของ Google Home กันดีกว่า
อืม
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในคอนโดที่มีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเอามาใช้สำหรับคอนโดนะคะ ไม่ใช่แค่ Google Home แต่มีเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ทำให้การใช้ชีวิตเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
แทบไม่ต้
ไม่ต้องเดิน
องใช้มือกันเลย
<laughs> ใช้เสียงอย่างเดียวค่ะ ใช้เสียงสั่งการอย่างเดียว ปกติสั่งการต้องเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ทีนี้เมื่อกี้เราลองเล่นละค่ะ
ครับ
เป็นภาษาไทยได้นะคะ เรามาดูกันตัวแรกดีกว่าค่ะ เราลองทดสอบเลยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่ะเรานั่งอยู่ในตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เราลองตอนนี้ปิดไฟอยู่นะคะ ลองพูดสิคะพี่โดค่ะ
Hey Google เปิดไฟ
ติ๊งเปิดไฟเรียบร้อยนะคะสีอาจจะแบบว่าชมพูชมพูนวลนวลนิดนึง
อ่ะ เปิดไฟเรียบร้อย เฮ้เราเปลี่ยนสีได้ป่ะครับคุณจิ๊บ
อ่ะลองเปลี่ยนสีค่ะ
Hey Google เปิดไฟสีแดง
ลุ้นนะคะลุ้นนะโอ้โห
<laughs> น่ะ สีแดงเข้ามา
แดงมากเลย ขออีกสีหนึ่งได้ป่ะ
เอาสีอะไรดีครับ
Hey Google เปิดไฟสีชมพู ลุ้นน่ะ เอาใหม่ทำไมดิฉันสั่งไม่ได้อะคะเอาใหม่นะคะ
อาจจะต้องสำเนียงภาษาไทยนิดนึงครับคุณเจฟ
อ๋อ Hey Google เปิดไฟสีชมพู
เออชมพูก็มา
ชมพูไหมอะ
ชมพูเบา
ชมพูเบาๆหรอ เออ ก็ได้เนาะมันก็ง่ายดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ <laughs> มีลูกเล่นในการเปลี่ยนสีด้วยได้ด้วยนะคะ ได้ข่าวว่ามีหลายสีเหมือนกันนะคะ
ๆใช่ครับจริงๆคือกลับบ้านมา ก็คือแค่สั่งการด้วยเสียงได้เลยก็ไม่ต้องไปนั่งเปิดเอ๊ะไฟอยู่ตรงไหนใช่ว่าเวลามืดๆกลับมาครับมันก็จะไม่มืดเหมือนไม่เห็นเหมือนตอนกลางวันเนาะ
อืม อืมอืม อยู่ตรงไหนอืม อ่า อย่างนี้เวลาจะนอนก็ไม่ต้องทะเลาะกันว่าเธอไปปิดไฟหน่อย
ประมาณนี้ ใช่ ใครจะลุกเพราะว่าถ้านั่งเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนกันแล้วนี่ขี้เกียจลุกละ
เออ เออเออเออ ขี้เกียจลุกแล้วแล้วก็ Hey Google ปิดไฟ ปิดแล้ว ทีนี้มีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ชอบมากๆเลยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่โด
Smart Film ครับ
smart film ค่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันตามไปดูกันค่ะว่า smart film ในโครงการจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะจิ๊บอยู่ในห้องนอนค่ะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวนะคะ ปกติเราก็มองเห็นว่าห้องน้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะของผนังหรือว่ากระจก ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นกระจกนะคะ อาจจะสงสัยว่าตรงที่เป็นฝ้าๆตรงนี้นะคะ ติดฟิล์มหรือเปล่า หรือเป็นดีไซน์ของโครงการแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่นะคะ นี่คือ smart film ค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนะคะ นี่ก็จะเห็นคนในห้องน้ำนะคะ
อ้าว
เห็นไหมคะ ปกติเป็นคนลงอ่างบ่อยใช่ไหมคะ รู้สึกเนียนใช่ไหมคะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย
<laughs> ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จิ๊บรู้สึกว่ามันก็ช่วยในเรื่องของ อำนวยความสะดวกเหมือนกันเนาะพี่โดเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
ปกติถ้าติดฟิล์มไปเลยเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็ได้feeling เดิมๆ แต่ถ้าเราอยากจะเป็นแบบ sexy bathroom เราก็แค่กดเปิดปิดแค่นี้เองอะ
ส่วนมากที่เห็นมา ถ้าเป็น sexy bathroom อย่างเงี้ยครับเขาจะติดเป็นคล้ายๆมูลี่
ค่ะ มูลี่
แล้วมันทำความสะอาดกันค่อนข้างยากต้องเปิดต้องปิดแล้วถ้าเคยไปโรงแรมหรืออะไรครับจะดึงมูลี่ยากมากเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด
อ่า ค่ะ ดึงไปดึงมาพังค่ะ ไม่ปิดก็ได้
ถูกต้องครับ
<laughs> ใช่ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ใช้แค่กดปุ่มนะคะ เปลี่ยน feeling ได้เลย ใครอยากโชว์ก็เปิดโชว์นะคะ และสำหรับแม่บ้านยุคใหม่อย่างจิ๊บค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยจะทำความสะอาดบ้านเองนะ มีน้อง robot นะคะ
ครับ อืม
ช่วยในการทำความสะอาด แต่ปกติก็ต้องไปแบบนั่งจิ้ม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 เปิดเปิดเปิดสั่งสั่ง
ถูกต้องถูกต้องต้องนั่งตั้งเวลา
ตั้งเวลานะคะ ให้น้อง robot ทำงาน แต่นี้มี Google Home เหมือนกันค่ะ
ใช้ได้เหรอฮะ
ใช้ได้ลองดูสิคะลองสั่งเดี๋ยวสั่งให้ดีกว่านะคะ
งั้นคุณจิ๊บลองดีกว่า
ในฐานะที่เป็นผู้หญิงและเป็นแม่บ้าน
ที่เป็นแม่บ้าน robot
ยุคใหม่นะ
โอเค
<laughs> แม่บ้าน robot นะคะ Hey Google เปิดเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย
เฮ้ยเสียงยังกับซีรี
โอเค เริ่มใช้งานเครื่องดูดฝุ่นB3เลยนะ
โอเคจ้า
อืม
เห็นไหมมีแบบว่าบอกด้วยนะคะ ว่าจะเริ่มใช้งาน
ดีมาก
อันนี้มาแบบ slow motion นิดนึง คือจริงๆก็สามารถตั้งค่าได้จากมือถือนะคะ หรือว่าสั่งการด้วยเสียงได้เลยน้อง robot ทำงานแล้วนะคะ อันนี้เป็นของ Xiaomi เนาะ
ซึ่งจริงๆตัวนี้เองครับไม่จำเป็นต้องสั่งการด้วยเสียงอย่างเดียวหรือมาเปิดครับคือจริงๆจะมีแอปพลิเคชันด้วยซึ่งเราอาจจะนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอยากจะให้ห้องมันสะอาด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ต้อนรับกลับบ้าน
ต้อนรับกลับบ้านไม่มีฝุ่น
เราก็สามารถสั่งจากแอปพลิเคชันได้เลยครับผม
โหง่ายมาก จริงๆก็ของจิ๊บก็มีนะ
ง่ายมาก
และเครื่องนี้นะไม่ใช่แค่ดูดฝุ่นอย่างเดียวนะคะสามารถถูได้ด้วยนะคะ
ครับ
ตัวน้องเองเนี่ย
อืม สบายเลย
ก็จะมีตัวผ้าทำความสะอาดเหมาะกับผู้หญิงแม่บ้านยุคใหม่มากๆนะคะ
ยุคใหม่
คือดิฉันยุ่งมากแต่ห้องก็ต้องสะอาดเช่นเดียวกันนะคะ ให้น้องกับแท่นดีกว่าลองสั่งการนะคะ Hey Google ชาร์จเครื่องดูดฝุ่น ต้องพูดช้าๆนะคะ เดี๋ยวสิริงง
โอเค เครื่องดูดฝุ่น P3 กลับเข้าแท่นชาร์จ
โอเคค่ะ มีพูดภาษาอังกฤษและภาษาไทยปนกันด้วยนะคะ เห็นน้องไหมจ๊ะเห็นน้องไหมจ๊ะ
มันก็กลับบ้านเองได้เลยครับ
น้องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย โอเค ไม่รู้ว่าเราหรือเครื่องฉลาดกว่ากันนะคะตอนนี้ เข้าเครื่องได้แล้วอย่างสวยงาม
บ้านสะอาดเรียบร้อย
บ้านสะอาดนะคะ เมื่อกี้ถูแค่นี้เอง <laughs> ถ้าจะดีนะคะ ต้องมีหุ่นยนต์ทำอาหารด้วยนะ จะดีมากเลยนะคะ
เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เป็นง่อยกันได้เลยนะ
ทานอย่างเดียวค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะครบทุกอย่างแล้วที่เป็น Home Automation นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครมีไอเดียใหม่ๆ หรือใครไปเจอ Home Automation อะไรที่น่าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือว่าเอาคลิปวิดีโอมาโชว์กันได้นะคะ
ถ้าใครสนใจโครงการนี้นะครับและอยากรู้ว่านี่คือโครงการอะไรก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์และไลน์ที่อยู่ด้านนี้ได้เลยนะครับผม
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าโครงการนี้เป็นโครงการใกล้รถไฟฟ้าห่างจากรถไฟฟ้าแค่ประมาณ
ใช่
270 เมตรนะคะ
ครับผมเดินได้
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
2.69 เองครับ
2.69 นะคะ ก็จะมาเจอโครงการที่มีเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารอสังหาและโปรโมชั่นดีๆค่ะสำหรับคราวหน้าจิ๊บจะพาไปชมโครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ